อืม ตับหวานตับหวาน ตับหวานๆเด้ออ่า สองมา อ่ะขออนุญาตนะพุลบีมากินดิบเนี่ยทุกคน ขออนุญาตนะพุลบีมากินดิบเนี่ยเด้อ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่กำลังตามแล้วก็รับชมสบายดียามแลงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามแลงๆมื้อนี้กะจะสอนกับบิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยมื้อนี้ว่าสิไปเอาซีนโง่นำเขาเจ้านะทุกคนเขาเจ้าล้มโง่มื้อนี้เขาเจ้าเอ็ดพูดละ แสนเป็นเงินลาวโดยแสนกีบนะเป็นเงินใน เป็นเงินไทยน่าจะประมาณสองร้อย ประมาณนี้เลยทุกคน สองร้อยเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวติดตามนะคะส้มไปเบิ่งเดี๋ยวว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจากพูดแล้วก็ราคาโง่โตเท่าเลอก็ทายตามนะคะส้มไปเบิ่งเดี๋ยวทางมาวาดกับเอ้ยสอนนะเพิ่นไปก่อนแล้วทุกคนเด้สอนหากอาบน้ำแล้วไปอำหลัง หน้าสดคิ้วกะ <laughs> คิ้วก็มีมีเลยทุกคนไปเดี๋ยวไปเอาซีนโง่ก็มื้อนี้อาหารเก้อช่วงแรงๆทุกคนสบายไปหนึ่งมื้อไม่ได้ไปหาอยู่หากินทั้งเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเจ้าก่อนมาฮอดมาเคอแล้วล่ะทุกคนเขาเจ้าโคอันเขาเจ้าล้มหรือว่าโคเคอเคอบ้านสอนนี้ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะ ตอนนี้กะมาฮอดแล้วทุกคนนะโอ้เขาเจ้าจี้แล้วแล้วนะ กำลังซอยทุกคนนะ กำลังมางโค้งอยู่เลย อ่าตัว เดี๋ยวไปถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจักพูดนะ พูดละแสนโอ้ยปิ้งอะไรนะ ฮานมบ่ <laughs> ยีดำเดียวเด้อ เหยียบขี้บ่มัน เอา
นมไม่ห้าง
มาฮอดแล้วกะปิ้งฮานมทุกคนไอ้ ขนมไม่หางบ่นะ
เออ
<laughs> กินน้ำเดียวเด้อ
สาวงัวกะ
ปิ้งฮานม กำลังซอยอยู่ เมื่อวานก็ ซอยช่วยเขาเจ้าทุกคน โหนำ อ่ะ หานมนั้นสุกเลยทุกคนเลย
นำมาก็มีบ่นะ
อ่าต่อ
มันก็มีเบิดหั่นแหละ
ตอนเยอะกัน
เพิ่ไปกินได้ตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาชิมได้จากตอน เอาตอนที่มันสุกเด้อเฮ้ยห้านะ
โอ้เอาเลย เนาะ งานชำนั่นแล้วก็ได้ป้อนเลยเนาะ
ป้อนเลยเลย
โอ้ยบีแต่ละแล้วมันนี่
กินกินข้าวนมโง่ก่อนทุกคน อืมแซ่บเลย ไว้กินหนังมัน กินพันนมมัน
อือหือ ตับหวานตับหวาน
ตับหวานๆเด้ออ่า
อือหือ
หวานบ่
แซ่บบ่ อืม
เย็น
ตับหวานก็
ไม่ได้เลย
ปาดโต อันนี้ก็เครื่องในมันทุกคนเลยนั่นนี่ ลุงเอ๊ะจะพูดมื้อนี้นะ สิบสองพูด พูดเท่าไหร่ <laughs> พูดละเซนเอสิบสองพูดเท่าเลยจะซื้อโง่นะลุง บายบายลุงคิดโตะ ซื้อล้านหนึ่งมาเอสิบอันมาเอสิบสองพูดทุกคนเลย ได้เท่าเลยหันสิบสองพูดแม่นได้มักหลายๆหนึ่ง กำไรทบเคิงเนาะลุงเนาะ อืม
ได้แล้วก็เยอะ
อันนี้น่ะ เพขมๆมันทุกคน เชื่อเครื่องท้องมันนะมาลองสิ อือหือ เอามาลองนั่นให้ เดี๋ยวสอนสิ อืม นี่ สองมา อ่ะขออนุญาตนะพุลบีมากินดิบเนี่ยทุกคน อืม ขออนุญาตนะพุลบีมากินดิบเนี่ยได้ อือหือ อืมสุดยอด ซอยจุอันเนี้ยเฮ้ยมาอีก น้ำปะ
อืมนี่ลงมือเอง
ชิมได้จังหน่อย
ชิดาชิมด้วย
แซ่บเลยนะ งามเลยทุกคนเลยแซ่บเลย ซอยจุเครื่องในมันอืม
เออนะผ้าคีริ้ว
อืม
ผ้าคีริ้วเนี่ย
ปลาขี้ริ้วไป
เอาเด้อจ้ะ
ดิบเป็นๆเจ้าแหละ
แล้วมันระหว่างชีนะ
กินไปดิซิ จัก
อืม
แดงๆนั่นเลิศนั่น แล้วเข้าไป
กินกับหมักพริกแต่
ก็ กินไหม
กับพริก
ตอนนี้ก็โคยังมีแล้วอยู่ทุกคนเลยกินซอยจุกินนี่ ป้าดโต เผ็ดทุกคนนั้นมีลูโดดพร้อมเด้ เดี๋ยวจะง่อยกันแล้วล่ะเขาเจ้ากำลังโค เดี๋ยวพักเลยแล้วก็แบ่งปันพูดทุกคน ผู้ทางนั้นก็แบ่งพูดอยู่ผู้พักก็พักผู้แบ่งก็แบ่ง ผู้นี้ก็เพิ่นก็แบ่งพูดทุกคนเอสสิบสองพูดหรือว่าสิบสองกองอะไรทุกคนทางนี้กำลังพัก พักกระดูกมัน เอสสิบสองพูดนะ
ตอนนี้มาพักกระดูกคือว่าซอยซีนแล้วล่ะ
กินซอยจุกินนี่เผ็ดอะไรนะ
พระเจ้ามาปัดพูดนะ สิบสองพูดพระเจ้าว่า
แบ่งพูดปันพูด
ว่าโง่กะ เลยขี้ลูกเลยทุกคนเลย
โง่เท่า เดี๋ยวมาพักหนังซอยเขาก่อน เพื่อเขาจะเฮือจักต้อน
คุยได้จะมากกับเผาโลด แล้วก็ผู้เฮอได้
เพื่อเป็นกองอะไร
เจ็บแอวก็รอเลย ตายแล้ว
แบ่งครึ่ง
เนี่ยเราบอกชี้มานะ
แบ่งพูด ปั่นเละปั่นซีนหักแล้วยังอันกระดูกหนังพวกนี้
แล้วชี้มาทานตกลงไม้เจ็บรถ
ยังอยู่บ่โหถือว่าได้หลายอยู่ได้ มันกระดูกมันนะ <laughs> เพื่อเอ้ยจะสอนเพิ่นเป็นคนเอาทุกคนปั่นพูดแล้วแล้วก็เอาเพื่อเอามันแล้วได้บัดนี้ เอาเสื้อทงอย่าง ถือว่าได้หลายอยู่ได้ทุกคน
เออตั้งไม่นะมือสี่แสน
มีเบอร์ได้
ได้หลายอยู่บ่
มีเท่าเบอร์นี่แล้วเงาะ
ได้สองถุงทั้งกระดูกกระเดี่ยวได้ครบสุดทุกคน
งูน้องนึงมือนะ
เต็มช่องทุกอย่างเลย
เตะตอดนั่นเด้
สามธงนะ
เออ
แสนหนึ่งนะอุ้ย
เพมันเอาใช่เด้อ ไปโอ้ โอ้แม่น้องแตนมาอำลังบ่
เอาสองพูดแล้ว
เอาสองพูดแล้วแหละแม่น้องแตนไปเถอะ
ถือนะ
เอาหลายๆรถเด้อ
มือเอาละมาน้ำเด้อเมื่อเช้า
ได้หลายอยู่แล้วฮีบเอา ไปทุกคนเดี๋ยวสิได้มือหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนมื้อนี้อาหารเกิดทรงคำคำนี่ แสนหนึงก็ได้ตั้งสองถุง สองถุงถือว่าได้หลายอยู่ทุกคนซ้ำละอันพูดละสองแสน เดิงได้หลายมาเดี๋ยวเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนมื้อนี้อาหารเกิดทรงอันคำคำทุกคนเลยแม่น้องเตนเพิ่นก็มาเอาเพิ่นหาก็มาเอานะทางกระสอนเอาละไปเดี๋ยวเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อน อืมได้หลายอยู่ทุกคน ไป เดี๋ยวย่างเมื่อก่อนมานี้นะ ได้ส่งถุงทุกคน นี่ รถแม่น้องเตนจอดทาอยู่นะลูกเพิ่นก็ติดดาว เป็นเพื่อห้าม เจะโพบ่ <laughs> ถ้าแม่เพิ่นทุกคนเดี๋ยวสวนมาหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนเนาะ ขึ้นมาหอดเฮิดเรียบร้อยเถาะเลย
เวลาอยู่ได้ทุกคน
สองถุงเนาะ
เวลามันซีนมันกระแดงพร้อมซีนงามเลย
ตัวนี้ชีนตัวนี้นะ
แล้วก็ซีนอันนั้นนะ
เห็นเลยเลยมาเพปะ
มาเพกกะมา
มาเพเนาะ
ซอย
ซอยซอย
แล่หินทะละละ
โอ้ได้กระโตกหนึง คุ้มขาอยู่เด้ทุกคนเลย แสนหนึ่งเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณสองร้อยเนาะ เป็นเงินไทยนะ พูดหนึ่งเพราะว่าโง่เท่าเขาเจ้าเลยเฮ็ดบีแพงทุกคนเลย โง่ไม่ได้อัน อันนั้นเป็นโง่เท่าเดี๋ยวสิได้ซอยบัดนี้ เฮ็ดมาเพคือเก่า ได้กินอาหาร
มาตัดเอาเอ็นมันออกก่อน มันแคบได้
ซอย ซอยมาเพ มาเพก็เอาไปโค เริ่มค่ำเริ่มมืดละอาหารเกิดสูงค่ำๆมันสิประมาณนี้แหละ
ชีนี่ก็มีแดงเกลือไก่แล้วนะ
เดี๋ยว มาซอยซอยบวาดก่อนว้าวเหลือมันอันนี้ก็เอิญ
พุง
แซ่บเลยเนาะ
พาคิดดู
เครื่องท้อง
เอ็ดช่วยจุ ซิม
นี่เป็นก้อนแข็ง
กินช่วยจุคัก
ซอยตับ
ๆกินช่วยจุตะเคิงท้องมันจะคืออยู่แซ่บเลย
ตอนนี้มันแรงซอยเนาะ โย
ซอยซอยเดียวมันแล้วไปไว้ทุกคนนะ
การเครื่องท้องมันลายจะเพื่อยังว้าว
เพื่อจะขำละ
บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละ
มีดเพื่อบีหำก็ดอก
มืดแล้วครับ
ขีดเลย จะมีขีดกว่าหัน
เดี๋ยวพอ
ขนาดขีดอะไรเนี่ย ยังบอกห้าวเลย
เพิ่มแล้วก็มีเห้ามีคือมีดนี่มีดมีเสียเห้าตลอด
ห้าวตลอดมีดดุผลมัน
มันบาง
อืมมีดน้อยต้องมีห้าว
โยนเป็นมีดปอกผลไม้
มันต้องใช้แต่แห้ง
ก็อันนี้ก็จะบ้าเห้าปะ
ห้าวก็ลื่นไปเลย ไต่ไฟแล้วค่ำมืดแล้ว อาหารเกิดสูงมือแรง มีดบ่เฮาใช้พ้าเอา ฟ้าอิโต้วิเศษ
โตโตเฮา
อืม
พอแล้ว
ซอยต้นใหญ่อะไรเนาะ ต้นใหญ่คักอะไรเนาะ
โคเอากินไม่ได้
โคเอาก็ได้เด้อข่อย อ่ะฮุบเลย
ก็พี่หลาเลยรถ
วาดเป็นซอยผู้เดียวแล้วทุกคน ซอยซอยกันนี่แต่มันเยอะแล้วแล้วล่ะ
ตัวนี้บ้าเสียบ
เดี๋ยวจะน้อยก็แล้ว ตอนนั้นก็แล้วเลย
อืมอันนี้หักแห้
เฮาเลย
พักเอา
พักเอาแล้ว
โง่เท่า
ใส่
อืมมันได้เลย
ซอยก็จนไม่จะได้ทุกคน
พันใจ
ต้องเอาพาพักพาซอยยังได้มันเฮาเนี่ย เอามีดซอยน่ะมาได้
โอ้ยพันมือได้
เดี๋ยวฟันมือเจ้าของเด้อ ตอนนั้นก็พ่อบ่
เยอะหมดละ
เออตอนนั้นก็พ่อแล้ว
นั่นก็ยังยามันสิ
เคยจะแล้วทุกคนนะ พาพันเอาพาพัก
จะแขวได้จะเผลอ
เลยถ้วยหนึ่งพอดีกายนั้นต้ม
งาบงาบโลด
ตอนนี้กับบวัดเพิ่นก็ซอยชิ้นไปเลยไปที่ร้อยเดียวสอนมาโละเพก่อนทุกคนโละ ผ้าถงเลยโละให้มันสุกทุกคน หม้อก็ฟดแล้วนะ
ลามบ่ายจะได้ถึงเขา
โละให้มันฮ้อนฮ้อนฮ้อนให้มันสุกแล้วก็เอา เอาไปป้าให้มันเย็นแล้วหาซอยเบือพักเหลือกะเกมท่าทุกคน อืม เพมันไม่ได้ลายไปเลยเด้ พอแหละน่าจะสุกเลยทุกคน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ เดี๋ยวทอดสอนสิมาทอดไว้ก่อนมัน ปะให้มันเย็น ไปให้มันเย็นก็อายโทษโทษเดี๋ยวมาซอยพักกะเกมสิได้ปรุงเครื่องเลยทุกคน ถ้าพีเย็นมาซอยพักท่า พีก็โละโละแล้วเรียบร้อย
ต้มเบอร์
ต้มชิ้นนะ
อันนั้นไปแกงเนาะ
กระดูกน้อยแกะไว้ต้ม นี่ แล้วเรียบร้อย ปรุงเครื่องได้บ่
อาซิโล
ปรุงเครื่อง
หลายอยู่เนาะ
หลายก็ได้
เดี๋ยวตอนนั้นได้ ตอนนั้นอ่ะ <coughs> เพี้ยจะเพี้ย
ใช้มดเริ่มยังขมเลย คิ้วขี้คุยมันพอแล้ว
ป่าก็เคยเต็มมา
เกลือเป็นโน่ลง สีล้วนๆเอาไปต้มก็ยังยังบ่หลายเนาะ
โคตรคุ้มซีนก็งาม
เกลือ เกลือไม่ต้องเสื้อหลายเด้อตอนตำคิดก็เสื้อเนี่ยล่ะ
ที่หลายปะ
เชื่อบงนึงเค็มพอแล้ว มาเกลือเป็นนอกไว้ก้อนนึงปรุงเคิง
มาพี แต่มันนายนี่เด้
แต่มันขมอำลำอำลำเนาะเพหลายแล้วนี่
ทำนี่จะคักดอกอะไรปะ
ว้าอันนี้กดหลายเลยกูปรุงมานี่ทุกคนเจอมาคิดอันนี้นะ
ใช่ไหมหรือปะ
เผ็ดอยู่บ่เสื้อมดโลกมากิน
เนาะ
เพชรนังจะ
ยังมีเพชร
เมื่อนังจะเพชรหรือบ่
มาคิดอะนะ
มาคิดอันอ่า
เพชรกัดเลย
พอแล้วเคาะไปเพื่อก็ได้ก็ได้อืม
พี่บ้าไปยิกเลย
นั่น
ทุกคนเสื้อพักไปนี่
บริวารขึ้นมาแล้วอืม
หืม จะเกิดอะไร
ไปเลยนะ
มาทอดนั่นล่ะ
เอามา
เชื่อมดโลด
ทุกคนเบิงเบิงเบิง
เข้มข้นแล้วบัด
หิวข้าวแล้วนี่
มาเอาเอาตอนนะ
น้อยพอแล้วเนาะ
นี่ก็มาม่าเพหมด
มาเพขมขม
หืมหอมอะไร
อืมหอมกรุ่นเสีย
มาเพขมขมได้เนี่ย
อืม
อือหือ
เพมันเฮาเนื้อเฮาหนังแล้วแล้วก็น้ำเพเบิกหลายนึง
อ่ะ ตัก สิเอาไปโค่นอยู่มอ ตักซ้ำเยอะแล้วก็ ซ้ำอิ่มนะ
พอเช้าไปดิ
การสิเอาไปโค่
เช้าไปเถอะ
ตักโกงอีพอเลย
เนาะ
เท่าอี
พอแล้ว
เดี๋ยวนั้นเอาไปโค่มดทุกคนเลย
พอแล้วเอกินมีมัดไปกัน
เดี๋ยวเอาไปโค่ตัวนี้
เออนะไปเด้อเอ้ย
ทุกคนเอามาโค
บ่งดิ
สำหรับคนที่บีกินดิบเอามาโคเอา
เลยกินดิบก็กินเลยกินสุกก็กิน
แม่อันนี้แม่มันมีมากินดิบ
เหลือก็เอาต้มหมด ต้มไอ้น้ำสดก็ได้นะ
เธอนี่นะลายแห้งทุกคนเอาต้มอีแล้วกันโลอีพูน่ะ
ซีนมันเนาะ เครื่องในมันเป็นไส้เป็นเพลือซีนที่เหลือมาเพก็สิต้มหมดทุกคน
กระดูกค่ะพูไปล้าง
ถ้ามันสุกก่อน ฟดแล้วฟดแล้ว ตอนนี้ก็คือสิสุกเลยทุกคนตื้มน้ำเพราะว่ามันเข้มข้นไปหน่อยนึงทุกคนก็เลยตื้มน้ำนะ คันมีตื้มน้ำก็คือกินไม่ได้มันเข้ม <laughs> ก็เลยตื้มน้ำ มา เดี๋ยวปรุงก่อน คันบ่ตื้มน้ำก็คือกินบ่ได้เข้มข้น พักก่อน อืม ผู้เลยไปเยอะตัวดิบก็กินตัวซุกเพราะว่ามี มีทั้งตัวซุกตัวดิบทุกคน ไปโคแล้วพัน ตักเบิดเลยบอนโคดา ฮะ
ตักลงมันมีเป็น
ไป เอาไปกินก่อน มามาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อย มีอันโคซุก อันนี้ก็ โคดิบทุกคน อันนี้ดิบผักกับผักแกงก็มีผักอัน ผักกะหล่ำแล้วก็มีมะเขือมาเด้อข้าวแรงนำไปสอนทุกคน คันทวนกินดิบไม่ได้ก็ กินสุกอ้าวมาเด้อ ของแซ่บที่หายาก ตื้มน้ำเพราะมันเข้ม
น้ำลายเฮ้ยเชื่อหมานอ่ะ
อืม แซ่บบ่อ่อน อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
อืมก็ผักคันทวนมักกินฮะ
แล้วแล้ว อันนี้ลาบดิบ อันนั้นซุกแล้ว
กินกิน
เอาไปคั่วเอา
เนาะ
น้องมาก็ขึ้นมานำ
มองกับโต๊ะนะของบีบมันโนด
ส่วนเอาไป
กระดูกเม็ด ไปในมันโพดนี่ผลบอกอยู่โทนไปมีเงินเจอ โย่ท่าเลย คมมันขายที่นี่
ไม่เป็นไรพอ
กินมันต้องโล
อื้อหือ
มันจะออกผมเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเอาผักก้านจองดิบมากินอีละ เรื่องค่ะทุกคนแซ่บบ่ อันนี้เราคงโปรดอีพอได้ทุกคนเลย
เป็นสีเย็นๆ
พอเพิ่นมากินซีน เพิ่นกินอันนี้
พาเพิ่นมาแต่กลางบ้านมาหลัง
อ๋อก็ น้ำเพชรน้ำเพชรแซ่บ
ข้าวแรง อันนี้ก็ย่าเป็นลาบแล้วเป็นแกงนะ
กินเลยวัน
<laughs> สูตรอ่ะ
พักอันนี้ก็ไม่เคยกินกิน
น้องคิดมึงไม่พอ
กินเย็น
เห็นคือเห็นคนนี่ <laughs> ฮาร์ว่ากินแล้วเปล่า
ๆมันกินเขาไว้
<laughs> ไม่กิน
มันแก่แล้วนี้
อืมตัวเล็บอ่ะ
มันบอกไอ้พ่อฟังมันมามันเข้าทางโน้นแล้ว มันก็มา
แก่เอา
สั่งยาออนไลน์ พากันสองชุด โนดสองสามเถอะ เป็นโนโนเธอ โอ้รู้เห็นกับเจ้ากว่าเก้า เนาะสุดแล้วแต่ลูกเลย
เอาโอเค ทุกคนตอนนี้กาทางอสอนกากินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะของอยู่ของกินยสอนนี่กาลาบลาบซีนโง่ทุกคนลาบมาเพโง่นะบ้านยสอนเอิญนะก็มีอันสุกแน่มีอันดิบแน่เนาะเพราะว่าคันผู้เลิกไปเยอะกินอันดิบก็กินอันสุกก็สอนโคน้ำนะทุกคน ถือว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มกับมื้อนี้ก็ถือว่าได้กินอาหารดีถือว่าแซ่บเติมนะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะสอนก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วก็ขอบใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม เดี๋ยวคลิปหน้าวันหน้าพบพอสอนใหม่ทุกคนสบายดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อมื้อนี้